ล้างอย่างนี้นะ ถ้ามันไม่มีขี้ก็ไม่ต้องใส่ไอ้นั้นก็ได้ เออไหนแม่ดูก่อน ใส่หน่อยก็ได้เพราะว่าไม่รู้ว่า เป็นขี้ติดหางหรือเปล่า หรือต้นไม้ใบไม้ แค่นี้เอง เห็นปะ เสร็จละเสร็จละ ยืนดีๆยืนดีๆ มาละเสร็จละ เอ้านี่มันเป็นอะไรเนี่ย อ๋อมันเป็น เหมือนต้นไม้มันติดหรือไงวะ เออเนี่ยมันเป็นอะไรมันติดไอ้ขนหนูอยู่ตรงนี้เนี่ย ติดขนเนี่ย
ถ้ามันติดตัดได้
ตัดได้ ไม่น่าจะใช้ไอ้ ขี้มัน เสร็จละ เช็ดหน่อย <laughs> เหมือนเด็กไหมล่ะ โอ้ยเช็ดละเช็ดละมันเช็ดจมูกหน่อยสิ ไปเสร็จละเสร็จละ ทุกตัวเลย นี่ก็สลับใจเลย
ไม่ต้องไปขี้อีก